กราบสวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินและ FC หมอลำเสียงสะออนทุกๆท่านค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มาพบพี่น้อง FC ทุกๆคนในบ่ายของวันที่ 8 มีนาคม 2567 นะคะพี่น้อง วันที่ 8 นะคะ วันนี้เป็นวันแรกเด้อที่หมอลำเพชรลำเพลินเฮาสิทำการแสดงในเดือนมีนาคมนี้นะคะพี่น้อง เล่นอยู่ไสน้อ ตอนแลงเล่นอยู่วัดโพธิ์ชัยนะคะ หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ซำสูง จังหวัดขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ วัดโพธิ์ชัย หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ซำสูง ขอนแก่นค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นนะคะ เป็นวันแรกที่เปิดซิงเกิลนะคะ ซิงเกิลสาวหน้ารถแห่ น้องฟิล์มและน้องสตังค์ สิริรัตน์ เพชรลำเพลินนะคะพี่น้องเนาะ ในตอนเย็นก็จะมีเซอร์ไพรส์มาลัยต้อนรับลูกนะคะ ลูกทุกๆคนที่เปิดซิงเกิลใหม่นะคะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิเฮ็ดให้มันเป็น เขาเอิ้นหยังเนาะ เป็นกำลังใจให้ลูกๆทุกๆคนที่ออกซิงเกิลใหม่นะคะ แล้วก็ร้องบนเวทีครั้งแรกเนาะ ไทเฮา FC สิเฮ็ดให้ลูกๆ ก็เมื่อวานเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานตอนดึกๆนะคะ ที่ช่องนอนนาขึ้นนะคะ ช่องนอนนาขึ้นที่ซอเปม สตรีมยาร์ดนะ ก็ได้ 7,000 กว่าแล้วนะคะ ซอเปมเพิ่นก็ออดอ้อน FC ก็ได้มา 10,000 กว่าบาทนะคะพี่น้องเนาะ ก็เป็นมาลัยหมื่นให้น้องฟิล์มกับน้องสตางค์เพชรลำเพลิน ก็ดีใจกับน้องๆเนาะค่ะ อย่างน้อยๆก็ให้ได้หมื่นนะคะพี่น้องเนาะ ให้ได้หมื่นก็ดีใจกับน้องๆเด้อ ตอนแลง FC เฮาก็รอเชียร์ รอชม รอสนับสนุนนะคะ ตอนนี้ไผยังบ่ทันได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดกะฟ้าวซื้อเด้อนะคะพี่น้องเนาะ 99 คะแนนเองนะคะพี่น้องเนาะ ไปรอชมบทบาทการแสดงของลูกๆในวงหมอลำเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มแอบได้ยินนะคะ แอบได้ยินตอนไลฟ์สดตอนหัวแลงเมื่อวานนี่เนาะ ที่แอดมินโมกับน้องสตางค์น้องฟิล์มมาพบปะกับ FC ในตอนหัวแลงนะคะพี่น้อง แอบได้ยินเสียงพระเอกบอมนารากรนะคะพี่น้อง ซ้อมสคริปต์ใหม่ ซ้อมเพลงใหม่ ซ้อมกลอนลำกลอนใหม่ค่ะพี่น้อง ม่วนค่ะพี่น้อง ม่วนม่วนค่ะ แล้วก็น้องรถเมล์เพิ่นบอกว่า ตั้งแต่วันที่ 8 นี้ไปก็เปลี่ยนสคริปต์ใหม่หลายสคริปต์นะคะ มีเพลงใหม่ๆหลายเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาไปติดตามลูกๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ลูกๆศิลปินในหมอลำเพชรลำเพลินค่ะพี่น้อง ว่าน้องๆแต่ละคนจะเปลี่ยนเพลงใหม่กี่คน และเป็นเพลงอะไรเนาะพี่น้องเนาะ ไผยังสิร้องกลอนเก่า ไผสิร้องกลอนใหม่ กะติดตามชมกันในบัตรกลุ่มปิด ไลฟ์กลุ่มปิดของค่ำคืนนี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะแม่ๆพ่อๆผู้ใดยังบ่ทันได้สนับสนุนมาลัยให้น้องฟิล์มกับน้องสตางค์ ศิริรัตน์ กะเรียนเชิญนะคะ ที่บัญชีของ ซอเปรมนะคะ หรือชื่อจริงๆเพิ่นก็คือเปรมฤดี สายฤทธิ์นะคะ ก็โอนไปที่บัญชีนั้นนะคะ เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้ลูกๆเฮาทุกๆคนนะคะ ที่มีซิงเกิลเพลงค่ะ อันนี้เป็นมาลัยพวงใหญ่นะคะ สาวหน้ารถแห่นี่ ต้องกราบขอบคุณนะคะ คุณสมเกียรตินะคะ เอ้ย คุณสุทธิเกียรติค่ะ เพิ่นเป็น FC อันนี้ก็ โอ้ย ฮักแพงหมอลำเพชรลำเพลินมาตลอดนะคะเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าภาพในการจัดทำเพลงนี้นะคะ ในการดูแลนะคะ ดูแลเรื่องกลอนเพลง เรื่องการทำ MV คือว่าง่ายๆ ดูแลการทำเพลงนี้แหละค่ะเนาะ คุณสุทธิเกียรติค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ ณ ที่นี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกๆคนนะคะ ที่ดูแลลูกๆมาด้วยดีตลอดนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้พ่อๆแม่ๆที่อยู่ในบ้านฮักกะสิให้มาลัยลูกๆค่ะ นอกจากน้องฟิล์มกับน้องสตางค์แล้วกะสามารถสนับสนุนได้เนาะ เป็นกำลังใจให้ลูกๆเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เพชรลำเพลินเฮากะงานยังบ่หลายคือวงใหญ่ๆเพิ่น แล้วกะค่าตัวน้องๆก็อาจสิ บางคนก็อาจสิบ่เพียงพอ ก็มีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ พ่อๆแม่ๆก็สนับสนุนดูแลลูกๆ เรื่องมาลงมาลัย เป็นค่าใช้จ่ายของลูกๆต่อไปนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ฮักแพงกันนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินเฮานะคะพี่น้องเนาะ บัตรกลุ่มปิดก็โอนไปที่บัญชีนะคะ 115 358 5888 ค่ะ อภิรดี ยุบุญเนา กสิกรไทยนะพี่น้องเนาะ ยายตุ้มจำได้บัญชีนี้บัญชีเดียวค่ะ <laughs> สำหรับบัญชีแม่พรหรือว่าอะไรก็น่าจะเป็นบัญชีนี้ แล้วก็แจ้งสลิปไป แจ้งแอดมินก็ได้เนาะว่าอันนี้เป็นมาลัย อันนี้ซื้อบัตรนะคะ สำหรับแม่พรเพชรดีก็บ่ค่อยได้มาลัยนำหมู่เนาะค่ะ ไทเฮาก็เคยเฮ็ดมาลัยพวงใหญ่ให้แม่พรแล้วนะคะพี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 9 เล่นอยู่วานรนิวาสนะคะ มื้ออื่นนี้เล่นอยู่ที่บ้านโพนแพงนะคะพี่น้อง ตำบลหนองสนม อำเภอวานรนิวาส สกลนคร สกลนครกับบ้านยายตุ้ม แต่บ่ได้ไปดอกค่ะพี่น้อง มันไกลไกล โยนไปทางพู้น ทางส้น เกือบไปทางอุดรพุ้นค่ะพี่น้องนะคะ ส้นไปทางพู้นนะคะ มันไกลเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เอาไว้ถ้าเพิ่นมาเล่นใกล้ๆ แถวบ้านยายตุ้มจั่งสิได้ไปเบิ่งไปแยงไปเล่นนำยายเจ้ยเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้เล่นอยู่ขอนแก่น มื้ออื่นเล่นอยู่สกลนคร บ้านบ่าวนอนนาเนาะ ใกล้ๆ ใกล้ๆ บ่าวนอนนาเนาะ นอนนาชาแนลนะคะ FC กลุ่มบ้านกกหว้า พ่อบ้านใจกล้าเฮาเนี่ยแหละค่ะ มื้ออื่นเพิ่นกะสิเอา KFC ไปฝากศิลปินหลายๆ ท่านเนาะ ในวงหมอลำเพชรลำเพลินเฮา อาจสิมีมาลัยพวงใหญ่สำหรับศิลปินบางท่านเนาะ มื้ออื่นค่ะ กะรอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปชม เข้าไปสนับสนุนเพลงสาวหน้ารถแห่ โดยน้องสตังค์และน้องฟิล์มเพชรลำเพลินนะคะพี่น้อง เปิดแล้วเมื่อเช้านี้นะคะ ลงจอ ลงยูทูบแล้วสู่สายตาพี่น้องทั่วประเทศทั่วโลกแล้วนะคะ พี่น้อง ม่วนค่ะพี่น้อง โจ๊ะขนาดเลยเพลงนี้ โจ๊ะโจ๊ะจวดจวดนะคะ ตอนนี้ก็หมื่นกว่า หมื่นกว่าวิวแล้วนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ FC เฮายังบ่หลายนะคะ พี่น้องเนาะ กะซอยๆ สนับสนุนกันไปนะคะ เพชรลำเพลินเอาผลงานเข้าสู้นะคะ เอาผลงานเข้าสู้นะคะ น้องๆ ในเพชรลำเพลินเล่นดีบ่แพ้ไผเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่พรเพชรดี ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ในช่วงนี้ไปให้ได้นะคะ พี่น้องเนาะค่ะ อันใดพอแก้ได้เฮาก็แก้ อันใดตาเฮามองบ่เห็น พอเห็นเฮาก็เฮ็ดนะพี่น้องเนาะค่ะ เนาะ เรื่องวิทยาศาสตร์ เรื่องไสยศาสตร์ เฮากะตาเฮามองบ่เห็นเนาะค่ะ ถ้าเฮาพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ต่อสู้นะคะ หญิงเหล็ก หญิงแกร่ง ราชินีชาวดินนะคะ แม่พรเพชรดีเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนลูกๆ ในวงหมอลำเพชรลำเพลินนำนะคะ ตอนแลงนี่กะ FC เฮากะสนับสนุนบัตรกลุ่มปิดนะคะ ให้ได้หลายๆ นะคะพี่น้อง จัก 400-500 ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันเนาะค่ะ